จะเกิดอะไรขึ้นคะถ้าหุ้นเทคโนโลยีตัวหนึ่งที่เราจับตามองอยู่เนี่ย จู่ๆก็พุ่งขึ้นมาเกิน สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ภายในวันเดียว หลายคนอาจจะคิดว่า เอ๊ะ มันเป็นเรื่องของโชคหรือเปล่า หรือมีข่าวลืออะไรไหม แต่เรื่องที่เราจะคุยกันวันนี้มันซับซ้อนกว่านั้นเยอะเลยค่ะ มันเป็นเรื่องของเทคโนโลยี เอ ไอ สุดล้ำ วิกฤตการณ์โจมตีทางไซเบอร์ แล้วก็การตัดสินใจครั้งสำคัญของบริษัทที่มันมาเจอกันพอดี เรากำลังพูดถึงปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นกับหุ้นของ Kuaishou Technologies ในตลาดฮ่องกงเมื่อวันที่ ห้า มกราคม ปี สองพันยี่สิบหก นี่เองค่ะ
ใช่ครับ มันเป็นเหมือนกับเอ่อพายุที่สมบูรณ์แบบในตลาดหุ้นเลยก็ว่าได้ วันนี้เราเลยจะมาเจาะลึกกันว่าพายุลูกนี้มันก่อตัวขึ้นมาได้ยังไง เราจะลองมาแยกส่วนประกอบสำคัญสัก สาม อย่าง ที่ส่งให้หุ้นตัวนี้ทะยานขึ้นไป เพื่อให้เห็นภาพทั้งหมดเลยว่า แต่ละส่วนมันทำงานร่วมกันยังไงครับ
น่าสนใจมากเลยค่ะ งั้นเรามาเริ่มกันที่ปัจจัยแรกกันเลยดีกว่า กระแสความร้อนแรงของ เอ ไอ ในตลาดฮ่องกง คือต้องยอมรับเลยนะคะว่าช่วงต้นปี สองพันยี่สิบหก เนี่ยคำว่า เอ ไอ นี่เป็นเหมือนคำวิเศษเลย ใครๆก็พูดถึง แต่คำถามก็คือ ในเมื่อทุกบริษัทเทคโนโลยีใหญ่ๆ ก็บอกว่าตัวเองมี เอ ไอ ที่สุดยอดเหมือนกัน แล้วทำไม Kuaishou ถึงโดดเด่นขึ้นมาเป็นพิเศษล่ะคะ
เป็นคำถามที่ดีมากเลยครับ เพราะมันชี้ให้เห็นความแตกต่างระหว่างคำสัญญากับของจริง คือในช่วงนั้นเนี่ยจริงอยู่ที่ทุกบริษัทกำลังโปรโมทแผนงาน เอ ไอ ของตัวเองกันอยู่ แต่ส่วนใหญ่มันยังอยู่ในขั้นพัฒนา หรือแบบเป็นแค่โปรเจกต์ภายใน แต่สิ่งที่ทำให้ Kuaishou แตกต่างก็คือ พวกเขามี Kling สองจุดศูนย์
Kling สองจุดศูนย์
ใช่ครับ เป็นโมเดล Generative เอ ไอ ที่เชี่ยวชาญด้านการสร้างวิดีโอ แล้วที่สำคัญคือมันใช้งานได้จริงแล้ว แล้วมันก็ถูกผนวกเข้าไปในแพลตฟอร์มหลักของเขาเรียบร้อยแล้วด้วย นักลงทุนเลยไม่ได้เห็นแค่สไลด์นำเสนอสวยๆ แต่เขาเห็นเครื่องมือที่กำลังทำงานอยู่จริง ๆ ครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ Kling สองจุดศูนย์ นี่เองที่เป็นตัวเปลี่ยนเกม พอจะขยายความให้เห็นภาพหน่อยได้ไหมคะว่า มันทำงานยังไง แล้วมันสร้างเงินให้บริษัทได้ยังไงทำไมมันถึงไม่ใช่แค่ของเล่นเท่ๆ ที่มีไว้โชว์
ได้เลยครับ นึกภาพตามแบบนี้นะครับ สมมุติว่ามีร้านค้าเล็กๆ ขายเสื้อผ้าอยู่บนแพลตฟอร์ม Kuaishou
ค่ะ
ปกติแล้วการจะทำวิดีโอโฆษณาสวยๆ สักตัวเนี่ย โอ้โห ต้นทุนมันสูงมาก
ใช่ค่ะ ต้องมีนางแบบสตูดิโอ ทีมงานอีก
ใช่ครับ แต่ด้วย Kling สองจุดศูนย์ เนี่ย ร้านค้านี้แค่พิมพ์คำสั่งลงไปว่า สร้างวิดีโอสั้น สิบห้า วินาที เป็นนางแบบใส่ชุดเดรสสีแดง เดินอยู่ในคาเฟ่สวยๆ สไตล์ปารีสอะไรงี้ ไม่กี่นาทีต่อมา เอ ไอ ก็สร้างวิดีโอคุณค่าระดับ Production House ออกมาให้เลย
โอ้โห มันคือการทลายกำแพงเรื่องต้นทุนการผลิตคอนเทนต์ไปเลยนะคะเนี่ย แบบนี้ผู้ค้ารายย่อยก็สามารถแข่งกับแบรนด์ใหญ่ ๆ ได้เลยสิคะ
ถูกต้องเป๊ะเลยครับ และพอเป็นแบบนี้ปุ๊บ มันส่งผลโดยตรงไปยังรายได้หลัก สอง ส่วนของ Kuaishou ทันทีเลยครับ
รายได้อะไรบ้างคะ
ส่วนแรกคือรายได้จากโฆษณาครับ พอผู้ใช้งานหลายล้านคนสามารถสร้างโฆษณาที่น่าสนใจได้ง่ายขึ้น ปริมาณกับคุณภาพของโฆษณาในระบบก็เพิ่มขึ้นมหาศาล Kuaishou ก็มีรายได้ตรงนี้มากขึ้นตามไปด้วย
อ๋อ เข้าใจค่ะ แล้วส่วนที่สองล่ะคะ
ส่วนที่ สอง นี่คือหัวใจสำคัญเลย ก็คือ Live E-commerce ผู้ขายสามารถใช้ Kling สองจุดศูนย์ สร้างวิดีโอโปรโมทสินค้าก่อนจะเริ่มไลฟ์หรือแม้กระทั่งสร้างฉากหลังเสมือนจริงสวยๆ ตอนที่กำลังไลฟ์ขายของอยู่ มันทำให้การนำเสนอสินค้าน่าสนใจขึ้น ปิดการขายได้มากขึ้น ซึ่ง Kuaishou ก็ได้ส่วนแบ่งจากยอดขายพวกนั้น พอพอนักลงทุนเห็นว่าเทคโนโลยีนี้มันไม่ใช่แค่แนวคิด แต่เป็นเครื่องจักรทำเงินที่จับต้องได้จริง ความเชื่อมั่นมันก็มาเต็มเลยครับ
พอเห็นภาพเลยค่ะว่าทำไม Kuaishou ถึงโดดเด่นกว่าคู่แข่งในตอนนั้น แล้วถ้าเทียบกับยักษ์ใหญ่อย่าง ByteDance ที่มีโดยินหรือ TikTok ในจีนนะคะเขามีเทคโนโลยีลักษณะนี้ไหมคะ หรือว่าตอนนั้น Kuaishou วิ่งนำอยู่
แต่ในสมรภูมินี้มันเป็นเรื่องของจังหวะ แล้วก็การรับรู้ของตลาดครับ คือในช่วงเวลานั้นพอดี Kling สองจุดศูนย์ เพิ่งมีการอัปเดตครั้งใหญ่ที่โชว์ความสามารถใหม่ๆออกมา มันเลยสร้างกระแส สร้างความรู้สึกว่า Kuaishou กำลังมีโมเมนตัมที่แรงกว่านิดๆในเกมนี้
อ๋อ เหมือนเป็นเรื่องเล่าที่น่าสนใจในตลาด
ใช่ครับ ตลาดหุ้นชอบเรื่องเล่าแบบนี้ เรื่องของมวยรองที่กำลังไล่บี้แชมป์ มันสร้างความตื่นเต้น แล้วก็ดึงดูดเม็ดเงินลงทุนเข้ามาได้ดีมาก
โอเคค่ะ สรุปปัจจัยแรกก็คือ Kuaishou ไม่ได้แค่เกาะกระแส เอ ไอ แต่มีเครื่องมือที่พิสูจน์แล้วว่าสร้างรายได้ได้จริง แล้วก็เปิดตัวได้ถูกจังหวะด้วย แต่ลำพังแค่เทคโนโลยีดีอย่างเดียว ไม่น่าจะอธิบายการพุ่งขึ้น สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ในวันเดียวได้นะคะ มันต้องมีอะไรมากกว่านั้นแน่ ๆ เหมือนกับว่าหุ้นตัวนี้กำลังฟื้นตัวจากอะไรบางอย่างมาก่อนหน้านี้มันมีเรื่องราวก่อนหน้านั้นใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ คุณมองเกมขาดมาก การจะเข้าใจว่าทำไมสปริงถึงดีดตัวขึ้นสูงได้ เราต้องรู้ก่อนว่ามันเคยถูกกดลงไปต่ำแค่ไหน ซึ่งนี่ก็นำเรามาสู่ปัจจัยที่ สอง ครับ นั่นคือการฟื้นตัวอย่างรวดเร็วจากข่าวร้ายครั้งใหญ่
ข่าวร้ายที่ว่าคืออะไรคะ เกิดอะไรขึ้นกับ Kuaishou ก่อนที่หุ้นจะพุ่งทะยานขนาดนั้น
ย้อนกลับไปช่วงปลายเดือนธันวาคม สองพันยี่สิบห้า ครับ ไม่กี่สัปดาห์ก่อนหน้านั้นเลย หุ้นของ Kuaishou ดิ่งลงไปแตะจุดต่ำสุดในรอบเดือน
โห
บรรยากาศตอนนั้นมืดมนมาก สาเหตุหลักมาจากการที่บริษัทออกมายอมรับว่าถูกโจมตีทางไซเบอร์
Cyber Attack หรอคะ
ใช่ครับ และที่เลวร้ายคือ การโจมตีนั้นส่งผลกระทบโดยตรงกับระบบไลฟ์สตรีมมิ่ง
โอ้ย
ซึ่งอย่างที่เราคุยกันไปเมื่อกี้ว่ามันคือเส้นเลือดใหญ่ที่หล่อเลี้ยงธุรกิจอีคอมเมิร์ซของเขาทั้งหมดเลย
โห นั่นมันคือการโจมตีเข้าที่จุดตายเลยนะคะ นักลงทุนคงจะตื่นตระหนกกันน่าดูเลย
ใช่ครับ ตลาดตอนนั้นเต็มไปด้วยคำถามและความกังวลเลย ระบบของ Kuaishou ปลอดภัยจริงเหรอ ข้อมูลผู้ใช้รั่วไหม และพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์จะย้ายไปแพลตฟอร์มอื่นหรือเปล่า ความกลัวพวกนี้ทำให้นักลงทุนบางส่วนเทขายหุ้นออกมาอย่างหนักเลยครับ
แล้ว Kuaishou พลิกสถานการณ์จากวิกฤตนี้ได้ยังไงคะ หลายบริษัทพอเจอเรื่องแบบนี้เข้าไป กว่าจะฟื้นความเชื่อมั่นได้นี่ใช้เวลานานมากเลยนะ
นี่คือจุดที่น่าทึ่งของกรณีนี้เลยครับ Kuaishou ตอบสนองต่อวิกฤตได้เร็วและมีประสิทธิภาพอย่างไม่น่าเชื่อ พวกเขาสื่อสารกับสาธารณะอย่างโปร่งใสว่าเกิดอะไรขึ้นกำลังแก้ไขยังไง และที่สำคัญคือทีมวิศวกรของเขาเนี่ยสามารถกู้ระบบให้กลับมาทำงานได้เป็นปกติภายในเวลาอันสั้น
เร็วมาก
เร็วมากครับ การกระทำที่รวดเร็วและเด็ดขาดนี้ มันส่งสัญญาณที่ทรงพลังมากสองอย่าง
สัญญาณอะไรบ้างคะ
สัญญาณแรกคือการแสดงความสามารถทางเทคนิคที่แข็งแกร่ง เขาพิสูจน์ให้เห็นว่ามีทีมงานที่เก่งพอจะรับมือกับสถานการณ์เลวร้ายได้จริง สัญญาณที่ สอง คือการแสดงความรับผิดชอบ คือไม่ปัดปัญหาแต่เผชิญหน้ากับมันตรงๆ วิกฤตครั้งนี้เลยกลายเป็นการทดสอบครั้งใหญ่ ที่ Kuaishou ไม่ใช่แค่สอบผ่าน แต่สอบผ่านด้วยคะแนนที่สูงมาก
อ๋อ เหมือนเปลี่ยนจากข่าวร้ายที่ทำลายความเชื่อมั่น ให้กลายเป็นบทพิสูจน์ความแข็งแกร่งขององค์กรไปเลย
ถูกต้องครับ
เหมือนกับว่า ตลาดลงโทษพวกเขารุนแรงเกินไปจากความตื่นตระหนก พอเห็นว่าบริษัทจัดการปัญหาได้ดีกว่าที่คาด คนก็เลยรีบกลับเข้ามาซื้อคืนแบบนั้นหรือเปล่าคะ
ใช่เลยครับ มันเป็นปรากฏการณ์ที่เราเรียกว่า rebound หรือการดีดกลับที่รุนแรง คือเมื่อความกลัวในตลาดมันจางหายไป ความโลภและความเชื่อมั่น ก็กลับเข้ามาแทนที่อย่างรวดเร็ว นักลงทุนกลุ่มที่มองการไกลจะเห็นว่าพื้นฐานของบริษัทยังเหมือนเดิม เทคโนโลยี Kling สองจุดศูนย์ ยังอยู่ ธุรกิจอีคอมเมิร์ซก็ยังเติบโต
ปัญหาที่เกิดขึ้นมันเป็นแค่ปัจจัยลบชั่วคราว
ใช่ครับ มันไม่ได้ทำลายความสามารถในการแข่งขันระยะยาวเลย พอราคาหุ้นตกลงมา จึงกลายเป็นโอกาสทองที่จะเข้าซื้อในราคาลดพิเศษ
น่าทึ่งจริง ๆ ค่ะ จากวิกฤตที่เกือบจะล่มสลาย กลายมาเป็นตัวเร่งให้หุ้นพุ่งแรงกว่าเดิมซะอีก เอาละค่ะ เรามีกระแส เอ ไอ ที่เป็นลมส่ง แล้วก็การฟื้นตัวจากวิกฤตที่เป็นเหมือนสปริงดีดตัว แต่เหมือนว่ายังมีอีกปัจจัยหนึ่งที่เกิดขึ้นอยู่เบื้องหลังเงียบๆ แต่ทรงพลังมาก
ใช่ครับ และนี่คือปัจจัยที่ สาม ที่เปรียบเสมือนการเทน้ำมันเข้ากองไฟเลยทีเดียว นั่นคือกลยุทธ์การซื้อหุ้นคืนหรือ share buyback ของบริษัทเองครับ
การซื้อหุ้นคืน ถ้าพูดง่ายๆ ก็คือบริษัทเอาเงินสดของตัวเองมาไล่ซื้อหุ้นของตัวเองในตลาดกลับไปใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ
ซึ่ง Kuaishou ก็ทำแบบนั้นจริง ๆ โดยมีข้อมูลว่าวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันยี่สิบห้า ซึ่งเป็นช่วงที่ตลาดกำลัง panic กับข่าว cyber attack พอดีเนี่ย เขาประกาศซื้อหุ้นคืนไปตั้ง สามแสนหนึ่งหมื่น หุ้น จังหวะเวลานี่มันจงใจชัดๆ เลยนะคะ
จงใจและฉลาดมากครับ การกระทำนี้มันคือการส่งสารที่ชัดเจน และเสียงดังมากไปยังนักลงทุนทุกคน สารอย่างแรกเลยนะ คือผู้บริหารกำลังตะโกนบอกตลาดว่า ในมุมมองของเราซึ่งเป็นคนที่รู้เรื่องบริษัทดีที่สุด เราเชื่อว่าราคาหุ้นตอนนี้มันถูกเกินไปมาก ต่ำกว่ามูลค่าที่แท้จริง
อ๋อ เพราะคงไม่มีใครอยากใช้เงินบริษัทไปซื้อของที่แพงเกินจริง
ใช่ครับ การกระทำนี้เลยเป็นการแสดงความเชื่อมั่นจากคนวงในที่ทรงพลังที่สุด
เหมือนการบอกใบ้ให้นักลงทุนทั่วไปว่า ถ้าไม่เชื่อเราก็ดูการกระทำของเราสิ เรากำลังเอาเงินบริษัทเข้าซื้อนะ แล้วสารอย่างที่สองล่ะคะ
สารอย่างที่สองก็ทรงพลังไม่แพ้กันครับ คือการประกาศว่าสถานะทางการเงินของเราแข็งแกร่งมาก และเรามีเงินสดเหลือเฟือ ลองคิดดูนะครับว่าบริษัทเพิ่งผ่านวิกฤตมา ซึ่งนักลงทุนอาจจะกังวลว่าต้องใช้เงินมหาศาลในการซ่อมระบบ
ใช่ค่ะ หรือต้องชดเชยความเสียหาย อืม แต่ก็มีคนมองว่าการซื้อหุ้นคืนเป็นการเอาเงินของผู้ถือหุ้นไปปั่นราคาหุ้นในระยะสั้น แทนที่จะเอาไปลงทุนใน อาร์ แอนด์ ดี เพื่อการเติบโตในระยะยาว ประเด็นนี้มีน้ำหนักไหมคะ
เป็นข้อโต้แย้งที่สมเหตุสมผลและถูกหยิบยกมาพูดถึงเสมอเลยครับ แต่ในกรณีของ Kuaishou เนี่ย การกระทำนี้มันดูมีน้ำหนักมากขึ้น เพราะมันไม่ใช่การตัดสินใจแบบฉุกละหุก แต่มันเป็นส่วนหนึ่งของแผนการซื้อหุ้นคืนมูลค่าหลายพันล้านดอลลาร์ฮ่องกงที่บริษัทประกาศไว้ และทำมาอย่างต่อเนื่องตั้งแต่กลางปี สองพันยี่สิบห้า แล้ว
อ๋อ คือทำมาตลอดอยู่แล้ว
ใช่ครับ มันแสดงให้เห็นว่านี่คือนโยบายการบริหารเงินทุนระยะยาวที่ผ่านการไตร่ตรองมาอย่างดี ไม่ใช่การแก้ปัญหาเฉพาะหน้า การกระทำที่สม่ำเสมอนี่แหละครับ ที่ช่วยเพิ่มความน่าเชื่อถือกับสารที่เขาส่งออกไป
เข้าใจแล้วค่ะ พอเอาทั้ง สาม ปัจจัยมาวางเรียงกันแล้วภาพมันชัดเจนขึ้นมากเลย งั้นเรามาลองปะติดปะต่อภาพทั้งหมดเข้าด้วยกันอีกครั้งนะคะ มันไม่ใช่เหตุการณ์เดียว แต่เป็นการรวมพลังกันของ สาม องค์ประกอบที่ลงตัวสุด
ใช่เลยครับ ปัจจัยแรกคือกระแส เอ ไอ และเทคโนโลยี Kling สองจุดศูนย์ ที่เป็นเหมือนเครื่องยนต์ที่ทรงพลัง คอยสร้างการเติบโตเป็นรากฐานที่แข็งแกร่งให้กับบริษัท ปัจจัยที่ สอง คือการฟื้นตัวจากวิกฤต Cyber Attack ที่เป็นเหมือนสปริงที่ถูกอารมณ์ของตลาดกดลงไปจนสุด
ๆ พอแรงกดหายไปมันก็ดีดตัวกลับขึ้นมาอย่างรุนแรง
ถูกต้องครับ
และสุดท้ายปัจจัยที่ สาม คือการซื้อหุ้นคืนของบริษัท ที่เป็นเหมือนตะข่ายนิรภัย และก็เชื้อเพลิงในเวลาเดียวกันเลย คือมันทั้งสร้างความมั่นใจให้นักลงทุนว่าราคาจะไม่ลงไปต่ำกว่านี้มาก แล้วก็ยังเป็นแรงซื้อที่ช่วยเร่งให้ราคามันพุ่งสูงขึ้นไปอีก
ใช่ครับ แล้วถ้าเราถอยออกมามองภาพที่ใหญ่ขึ้นอีกนิดนึงนะ จะเห็นว่ามันคือการบรรจบกันที่พอเหมาะพอดีของปัจจัยระดับจุลภาค ก็คือการตัดสินใจและการกระทำของบริษัทเอง กับปัจจัยระดับมหภาค
ที่เป็นกระแสเทคโนโลยี เอ ไอ
ใช่ครับ และสภาวะตลาดหุ้นเทคโนโลยีฮ่องกงโดยรวมที่กำลังเริ่มกลับมาเป็นขาขึ้นรอบใหม่พอดี ทุกอย่างมันมาบรรจบกันในเวลาเดียวกัน จึงไม่แปลกใจเลยที่มันจะกลายเป็นพายุที่สมบูรณ์แบบอย่างที่เราคุยกันตอนต้น
เป็นภาพที่ชัดเจนมากค่ะ มันไม่ใช่เรื่องของโชคจริง ๆ แต่เป็นการวางกลยุทธ์ การแก้ปัญหา และการอยู่ในที่ที่ถูกเวลา เรื่องราวทั้งหมดนี้มันให้บทเรียนอะไรกับเราบ้างคะ
ผมว่ามันให้บทเรียนที่สำคัญมาก และอาจจะกลายเป็นทักษะที่จำเป็นที่สุดในยุคนี้เลยก็ได้ เรื่องราวของ Kuaishou ทำให้เราเห็นต้นแบบของสิ่งที่ผมอยากจะเรียกว่า รูปแบบวิกฤต ความสามารถ ความเชื่อมั่น
วิกฤตความสามารถความเชื่อมั่น
ครับ คือเมื่อเกิดวิกฤตชั่วคราวขึ้นกับบริษัทที่มีความสามารถพื้นฐานที่แข็งแกร่งจริง ๆ และผู้บริหารแสดงความเชื่อมั่นอย่างชัดเจนผ่านการกระทำ มันมักจะสร้างโอกาสในการลงทุนที่น่าสนใจอย่างยิ่ง
เป็นกรอบความคิดที่น่าสนใจมากค่ะ คือแทนที่จะตื่นตระหนกไปกับข่าวร้าย ให้เราตั้งสติแล้วมองหาอีกสององค์ประกอบที่เหลือ คือความสามารถพื้นฐานของบริษัท กับสัญญาณความเชื่อมั่นจากผู้บริหาร
ถูกต้องครับ และนี่ก็นำไปสู่คำถามสุดท้ายที่น่าขบคิดสำหรับพวกเราทุกคน ในโลกอนาคตที่ขับเคลื่อนด้วย เอ ไอ ซึ่งข่าวสารและความผันผวนจะยิ่งทวีความรุนแรงและรวดเร็วกว่านี้ ความสามารถในการแยกแยะระหว่างวิกฤตชั่วคราว ที่เป็นโอกาส กับความเสี่ยงระยะยาวที่เป็นสัญญาณอันตรายจริง ๆ จะกลายเป็นทักษะที่มีค่าที่สุดในการทำความเข้าใจความเคลื่อนไหว ทางเศรษฐกิจและการลงทุนหรือไม่ มันคือการฝึกฝนตัวเองให้มองทะลุหมอกควันของความกลัว เพื่อไปให้ถึงแก่นแท้ของมูลค่าที่ซ่อนอยู่ข้างในครับ
ถ้าคุณชอบคลิปแบบนี้กดติดตามช่อง TigerReview ไว้เลย และอยากให้ทำคลิปแบบไหนพูดเกี่ยวกับอะไร คอมเมนต์ไว้ได้เลยแล้วเจอกันในคลิปต่อไปค่ะ